ข้อแรกก็คือความจริงแล้วมนุษย์ไม่ได้เพิ่งค้นพบซากฟอสซิลของไดโนเสาร์เมื่อราวๆสองร้อยปีที่แล้วนะครับ แต่ในความจริงคือมนุษย์ค้นพบซากฟอสซิลเหล่านี้กันมาตั้งแต่ในอดีตก่อนหน้าแล้วครับ แต่ว่าเรื่องราวในช่วงเวลานั้นความรู้ทางวิทยาศาสตร์แล้วก็การศึกษาประวัติศาสตร์ที่ยังไม่ก้าวหน้ามากพอทำให้หลักฐานอย่างโครงกระดูกหรือว่าฟอสซิลที่ขุดพบได้นั้นถูกเชื่อว่าเป็นซากของสัตว์ประหลาดในตำนานตามความเชื่อครับไม่ว่าจะเป็นมังกรหรือไม่ก็ยักษ์ต่างๆอย่างในปี หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด ครับมีการขุดพบซากฟอสซิลโครงกระดูกไดโนเสาร์ขึ้นมา แต่คุณโรเบิร์ตพลอตผู้ค้นพบเข้าใจว่าเป็นซากของมนุษย์ยักษ์ไปซะอย่างนั้นครับจนกระทั่งในปีคศหนึ่งแปดสองสี่นะครับคุณวิลเลียมบัคแลนด์ครับนักสำรวจชาวอังกฤษได้ขุดพบซากฟอสซิลโครงกระดูกขนาดใหญ่เหมือนกัน แต่เขาได้ทำการระบุชื่อมันว่าเมกาโลซอรัสแปลว่าสัตว์เลื้อยคลานขนาดยักษ์ก่อนที่ถัดมาครับในปี หนึ่งแปดสี่หนึ่ง คุณริชาร์ดโอเว่นนักวิทยาศาสตร์จะเป็นคนบัญญัติคำว่าไดโนซอเรียซึ่งหมายถึงสัตว์เลื้อยคลานดึกดำบรรพ์สุดโหดร้ายที่เชื่อว่าได้สูญพันธุ์ไปจากโลกแล้วนั่นเองสรุปให้เข้าใจง่ายๆก็คือมนุษย์นั้นค้นพบซากโครงกระดูกของไดโนเสาร์มาก่อนหน้านี้หลายร้อยปีแล้วครับ มันแค่เพิ่งจะถูกตั้งชื่อให้ในปี หนึ่งแปดสองสี่ เท่านั้นเองและเหตุผลอีกข้อหนึ่งก็คือตรงที่คุณแคนเดสบอกว่าเธอไม่เคยเห็นจะเดินเจอซากฟอสซิลในสวนหลังบ้านเธอเลยเธอจึงไม่เชื่อว่าไดโนเสาร์นั้นมีตัวตนอยู่จริง ช่างเป็นเรื่องที่ไร้เหตุผลครับ เทรเวอร์อธิบายโดยยกตัวอย่างว่าถ้าหากสิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลกนี้ที่ตายแล้วนะครับจำเป็นจะต้องกลายเป็นฟอสซิลทั้งหมด โลกนี้ก็จะต้องเต็มไปด้วยซากโครงกระดูกเต็มไปด้วยฟอสซิลที่สูงกว่ายอดเขาเอเวอเรสต์ซะอีกเพราะว่าสิ่งมีชีวิตทุกชนิดนับตั้งแต่โลกเกิดขึ้นก็ต้องตายแล้วก็กลายเป็นซากทับถมต่อกันมานับไม่ถ้วนครับการที่แคนเดสนั้นไม่ได้เจอซากฟอสซิลที่สวนหลังบ้านไม่ได้แปลว่าซากฟอสซิลมันจะไม่มีอยู่จริงสักหน่อยครับ เขาอธิบายเสริมต่อครับว่าการที่ไดโนเสาร์ตายแล้วก็กลายเป็นฟอสซิลได้นั้นมีโอกาสแทบจะไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับนั่นทำให้การที่มนุษย์ค้นพบซากฟอสซิลพวกมันได้ถึงราวๆ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ชิ้นจึงเป็นหลักฐานที่สะท้อนให้เห็นว่าพวกมันนั้นเคยปกครองโลกอยู่จริงๆ เทรเวอร์ได้ทิ้งท้ายเพื่อสรุปเอาไว้ว่าสิ่งที่ทำให้นักทฤษฎีสมคบคิดมีเหตุผลที่อยากจะเชื่อว่าไดโนเสาร์นั้นไม่เคยมีตัวตนอยู่จริงก็เป็นเพราะว่าความรู้แล้วก็การศึกษาเกี่ยวกับไดโนเสาร์ของเหล่านักบรรพชีวินให้คำตอบทางวิทยาศาสตร์ที่ตรงกันข้ามกับความเชื่อทางศาสนาของพวกเขา พวกเขาเชื่อว่าบรรดาผู้ที่เชื่อในทฤษฎีนี้ครับล้วนมีความเชื่อจากเรื่องราวในบันทึกทางคัมภีร์ศาสนาที่ระบุว่าพระเจ้านั้นเป็นผู้สร้างโลกแล้วก็มนุษย์ขึ้นมาราว หนึ่งหมื่น ปีก่อนหน้านี้เท่านั้น